มันเป็นเครื่องตั้งศูนย์แบบ manual ไม่ได้อ้างอิงกับคอมพิวเตอร์ ไม่ได้อ้างอิงกับซอฟต์แวร์ การผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นจากเครื่องมือเนี่ยยากมาก ความแม่นยำมันก็เลยสูง สามารถตั้งรถได้ทุกประเภท จากการลอง turn plate นะครับ เพื่อให้ล้อสไลด์ได้ จากนั้นเข็นรถขึ้นนะครับ และแนะนำให้เข็นนะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการวัด camber หลังจากเราตรวจเช็ค ช่วงล่างจนเรียบร้อยแล้วนะครับ เอารถขึ้น turn plate เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการวัดมุม camber เพื่อทำงานได้สะดวกรวดเร็วกว่า ใช้มือจับได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องยึดติดตั้งไปกับตัวล้อ ให้เจ้า T-slide เนี่ย วางอยู่บนขอบล้อที่มีความเรียบเสมอกันนะครับ เส้นของแสงเลเซอร์ให้ขนานกับตัวรถ ข้างบนชี้ไปที่เขียนว่า camber นะครับ เส้นล่าง อ่านได้เลยครับ วิธีปรับมุม camber ให้ง่ายและสะดวกรวดเร็วนะครับ เราใช้ตัววัดมุม camber ตัวนี้ ติดตั้งไปกับจานเบรก จากนั้นเซตศูนย์ครับ เมื่อเซตศูนย์แล้วเมื่อกี้ข้างขวาลบ หนึ่งจุดเจ็ด ข้างซ้ายลบ สองจุดศูนย์ เราต้องการให้ข้างขวาเนี่ยลบ สองจุดศูนย์ เท่ากัน เพราะฉะนั้นส่วนต่าง ศูนย์จุดสาม เมื่อเราเซตศูนย์แล้วเราปรับเพิ่มเข้าไป ลบอีก ศูนย์จุดสาม ครับ ให้ลูกศรเข้าไปด้านใน เห็นไหมครับ ให้ลบเพิ่มเป็น ศูนย์จุดสาม หลังจากเราเซตศูนย์แล้วนะครับ เรา เอ่อมีส่วนต่างอยู่ ศูนย์จุดสาม องศา เพราะฉะนั้นเราจะลบข้างนี้เข้าไปเพิ่มอีก ศูนย์จุดสาม องศา พอเราลงแม่แรงปุ๊บ ก็จะออกมาได้สอง ลบสอง เท่ากันพอดีเป๊ะนะครับ อ่าลองตั้งไปเลยครับ ล็อกได้เลย สำหรับการติดตั้งแผ่นฉากสเกล เข้าไปกับล้อก็ไม่มีอะไรยากนะครับ สอดเครื่องมือตัวเกี่ยวเข้าไปในร่องนี้นะครับ แล้วก็ ดึงมันออกมา แล้วก็ล็อกกับแผ่นฉากสเกลนี้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ จัดเชือกให้อยู่ตรงกับตัวแผ่นนะครับ แล้วก็ปรับความตึงของเชือกให้พอเหมาะ แล้วก็ เจ้า T-slide นี่นะครับ วางอยู่บนขอบแม็ก นะครับ อันนี้ล้อ สิบเก้า เราก็อยู่ที่ตัวเลข สิบเก้า การติดตั้งก็แค่นี้ไม่มีอะไรมาก ติดตั้งง่าย สะดวกสบาย ทำให้เราทำงานได้รวดเร็ว แล้วก็ ลดความผิดพลาด ขั้นตอนสำคัญ เดี๋ยวเราไปดูการวัดความกว้างของฐานล้อ อันนี้ก็ไม่ยาก ขอให้มีความเข้าใจ สำหรับการวัดความกว้างฐานล้อก็ไม่ยากนะครับให้ เจ้าแสงเลเซอร์เนี่ย ให้ขนานกับตัวรถแสง มาชี้ที่เลขศูนย์ตรงนี้นะครับตรงเส้นเลขศูนย์แล้วปลายอีกข้างหนึ่งของแสงไปชี้ที่แผ่นฉากสเกลของล้อหลังตรงไหนก็ได้ครับแค่อ้างอิงให้มันเป็นเส้นขนานเท่านั้นเอง นะครับจากนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับใช้เลเซอร์เนี่ยให้แสงไปที่เลขศูนย์นะครับแล้วก็ อยู่ในแนวขนานกับตัวรถ แสงอีกฝั่งหนึ่งไปชี้ที่ล้อหลังบนแผ่นฉากสเกล ตรงไหนก็ได้นะครับเอาเจ้าฉากรับแสง วางให้แนบกับเส้นเหมือนกันครับที่สำคัญคือทั้งสามอย่างต้องอยู่ใกล้กันคือเลเซอร์ลูกดิ่งแผ่นฉากรับแล้วก็ยาง ทั้งสามอย่างอยู่ใกล้กันความผิดพลาดจะไม่เกิดขึ้นนะครับเป็นข้อควรระวังมันควรจะอยู่ติดกัน คราวนี้เจ้าฉากรับนี่ก็คือเมื่อเราจะวัดความกว้างเราก็ใช้แสงชี้มาที่นี่กดหนึ่งครั้งนะครับแสงเลเซอร์จะออกมาให้แสงเลเซอร์ชี้ไปที่ฉากรับ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งครับ เราจะได้ความกว้างของฐานล้อสำหรับการวัดความกว้างฐานล้อด้านหลังก็ทำขั้นตอนเดียวกันครับเหมือนข้างหน้าเลยก็คือใช้แสงเลเซอร์ทุกอย่างเหมือนกัน นะครับแล้วก็ได้เท่าไหร่ก็เอามา หักลบกันสำหรับคันนี้ล้อหน้าหลังกว้างต่างกันแค่มิลเดียว เพราะฉะนั้น ขั้นตอนต่อไปเรามาเกี่ยวชดเชยนะครับเดี๋ยวผมอธิบายฟังอีกข้อควรระวังนะครับเรื่องของการใช้เจ้าเลเซอร์ตัวนี้เนื่องจากว่า เขาสามารถเลือกวัดจากด้านหัวหรือด้านท้ายก็ได้บางครั้งมือเราไปโดนเจ้าปุ่มนี้เข้าปุ่มที่ที่เขียนว่า unit เนี่ยนะฮะบางครั้งเนี่ยเวลาเรา ย้ายเลเซอร์เนี่ยมืออาจจะไปโดนมัน อันนี้เป็นข้อควรระวังเลยนะครับให้ดูว่า มันจากหัวหรือท้ายของเครื่องนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการล็อกพวงมาลัยให้อยู่กับที่นะครับ จากนั้นทำการล็อกพวงมาลัยนะครับ วิธีง่ายๆถ้าในกรณีมีตัวตั้งพวงมาลัยอย่างนี้ค่อยๆขยับเลื่อนที่ฐาน ทีละนิด อ่ะมาดูกันเลยวิธีใช้ก็ไม่มีอะไรแค่เราคลายตัวนี้ให้มันหลวมๆอย่างนี้อย่างนี้นะฮะ ให้เจ้าขาเนี่ยมามาแนบอยู่กับด้านล่างตรงนี้ตรงนี้ปล่อยให้เป็นอิสระนะครับไม่ต้องไปหมุนล็อกนะฮะทำการปรับตั้งได้เลย แค่นี้เองครับก็สามารถตั้งได้แล้ว ใช้ได้กับรถทุกรุ่นครับวิธีถอดออกก็ง่ายๆแค่นี้ สำหรับคันนี้ล้อหน้าหลังกว้างต่างกันแค่มิลเดียวเพราะฉะนั้น ขั้นตอนต่อไปเรามาเกี่ยวชดเชยนะครับเดี๋ยวผมอธิบายฟังอีก สำหรับรถคันนี้มีความกว้างฐานล้อต่างกันแค่หนึ่งมิลเราไม่ต้องชดเชยครับ เกี่ยวที่เลขศูนย์ได้เลย แล้วก็ลากไปที่ล้อหลัง เกี่ยวที่เลขศูนย์เหมือนกันครับ แล้วมาอ่านค่าตรงด้านหน้านี้ครับ ตอนนี้เราอ่านได้ ศูนย์ สาเหตุที่เราต้องตั้งล้อหลังก่อนเพราะว่าล้อหน้าเป็นล้อบังคับเลี้ยว เราต้องการ จุดอ้างอิงที่มีความแม่นยำมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งล้อหน้ากัน เมื่อเราตั้งล้อหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ก็ย้ายไปตั้งล้อหน้าทำเหมือนกันครับ แค่สลับ เอาล้อหลังที่เราตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ โดยเอาตะขอ มาเกี่ยวที่ตรงกลางที่เลขศูนย์เหมือนกัน ล้อหน้าก็ไปเกี่ยวที่ปลายสุด นะครับ แล้วก็มาอ่านที่นี่ หน้ากว้างกว่าหลัง ยี่สิบ มิล ฮุนได เอส วัน นะครับ หลังจากวัดความกว้างฐานล้อ หน้ากว้างกว่าหลัง ยี่สิบ มิล หารสองเท่ากับ สิบ มิลนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเกี่ยวชดเชย หน้ากว้างกว่าหลัง เวลาเขาเกี่ยวจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ เกี่ยวเข้าไปหน้ากว้างกว่า เกี่ยวเข้าไป สิบ มิล ก็คือให้หน้าเนี่ยมันเล็กลง สิบ มิล แต่คราวนี้หน้ากับหลังก็จะเท่ากันแล้วครับ มาดีมาดูล้อหลัง เราจะวัดล้อหลังก่อน มาเกี่ยวที่ปลายสุดอย่างนี้ครับ แล้วมาอ่านตรงนี้ เป็นเอาเกือบเกือบหนึ่ง วิธีชดเชยก็แบบนี้ ไปดูฝั่งตรงข้ามก็ทำเหมือนกันครับ มันข้างละหนึ่ง อันนี้ ก็เกี่ยวเข้าไป สิบ มิลเหมือนกัน เช่นเดียวกัน นะครับ ข้างหลังก็เกี่ยวเหมือนกัน เกี่ยวไปที่ปลายสุด นะครับ แล้วมาอ่านตรงนี้ ข้างหลังเนี่ยเป็นอินสองนะครับ วิธีแก้ปัญหาล้อหน้าหลังต่างกันเกินสเกล หารสองแล้วยังต่างถึง สี่สิบ มิล แต่สเกลเรามีแค่ สามสิบห้า มิล เราจะทำยังไง ทำอย่างนี้ครับ ด้านหน้าเกี่ยวที่ สามสิบห้า และด้านหลัง เรามาเกี่ยวที่ห้าครับ ห้าบวกสามสิบห้าเป็น สี่สิบ พอดี เห็นไหมฮะ แล้วเราก็มาอ่านที่นี่ครับ อ่านที่เลขห้าเหมือนกัน ให้เลขห้าเป็นศูนย์ แล้วก็เท่ากับรถคันนี้จะเป็นมุม toe in อยู่ toe in นะฮะ ดูให้ดีนะครับ เพราะว่าเราสมมุติห้าเป็นศูนย์ เยื้องมาทาง in สองมิลครึ่ง อีกฝั่งก็เหมือนกันครับ ดูจากด้านหลัง รถคันนี้ต่างกัน สี่สิบ มิล เพราะฉะนั้นสเกลมีแค่ สามสิบห้า บวกตรงนี้อีก ห้า มิล กลายเป็น สี่สิบ สามารถชดเชยได้แล้ว สี่สิบ เวลาเราอ่านเราก็ต้องอ่านที่เดียวกันครับ สมมุติ ห้า เป็นศูนย์เหมือนกัน เพราะว่า ห้า คือสมมุติ คือเลขสมมุติเป็นศูนย์ เราจะได้เท่ากับ in สาม นะครับ เอ่อ in สองจุดห้า นะครับ